เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ
ว่าใครวะ ฮะ นักเลงเหรอ
เดือดดาลจริงๆกับการประชุมนักข่าวที่อยู่ในสายหนังสือพิมพ์ในสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคเหนือแห่งประเทศไทยที่หอพญาคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมาสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคเหนือได้เรียกประชุมสมาชิกและผู้เกี่ยวข้องเพื่อรื้อฟื้นสมาคมที่เงียบหายไปนานแต่ว่าการประชุมครั้งนี้ล้มเหลวเนื่องจากมีการถกเถียงกันและหารือกันจนกระทั่งหาข้อยุติไม่ได้ ประธานในที่ประชุมคือนายอำนาจจงยศยิ่งซึ่งเป็นอุปนายกสมาคม ได้ปิดการประชุมชั่วคราวเพื่อให้มีการประชุมใหม่ในครั้งต่อไปภายใน 15 วันรายละเอียดเป็นอย่างไรลองรับฟังบางช่วงบางตอนดังนี้จะรับฟังครับ
ผมจะปิดการประชุม หรือว่าท่าน อดีตนายกว่าใด คือการประชุมใหญ่เนี่ยคือ ถ้ามีครบองค์ประชุมให้จัดการประชุมภายใน15 วัน ถ้าครั้งที่สองนี่บอกครบมาจำนวน เท่าไหร่นะครับก็ ประชุมได้ หรือว่าเอาระเบียบข้อบังคับจะมาพิจารณาวันนี้
ถ้ามันไม่ครบ องค์ประชุมนะครับขอหารือนะว่า
24 ค่ะ
เรา เลื่อนการประชุมไป แล้วก็ในระหว่างที่เลื่อนเนี่ยขอให้แต่งตั้งคณะกรรมการหรือประธานชั่วคราวเนี่ย ดำรงเพื่อ รับรักษาการไปแล้วก็เปิดรับสมาชิก บุคคลที่เป็นนักข่าวที่ไม่ได้อยู่ในทะเบียนเนี่ยใช้เวลากี่เดือนก็ว่ากันบทกันไปนะครับผมเสนออย่างนี้นะครับ
ครับคือ อย่างใดก็ตามในการเลือกตั้งเนี่ย จะมามีการรับสมัครสมาชิกใหม่นะครับคนที่อยากจะเป็นสมาชิกใหม่ก็หลังจากเลือกตั้งไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าบอกครบองค์ประชุมนะครับ ตามที่ปฏิบัติทั่วไปนะครับ มาเลื่อนก็ได้หรือพักการประชุม จัดประชุมขึ้นมาใหม่ นะครับ จัดประชุมขึ้นมาใหม่ นะครับ เพราะว่าทุกสมาคมผมอยู่สมาคมหนังสือพิมพ์ภูมิภาคแห่งประเทศไทยว่าอย่างนี้สมาชิกผมมาครบคือประชุมจัดประชุมภายใน15 วันครั้งที่สอง คำว่า15 วันก็ถ้าเลื่อนไปทำ3 ชั่วโมงก็คือ1 วัน นะครับก็ทำได้แต่ผมมาทำนะครับมาทำ ถ้ามาครบนะครับ เอาอย่างนี้บอกเขาลองพิจารณาระเบียบข้อบังคับดูก่อน ถ้าจะพิจารณาเนี่ยก็ช่วยกันดู ถ้าภายใน 3 โมงครึ่ง มาครบองค์ประชุม ก็ ผมจะปิดการประชุม
เพราะว่าพี่นาไม่ได้อยู่ในไทยนิวอ่ะแต่ว่าเดือนตอนที่ทำไทยนิวอ่ะคือตอนนั้นอ่ะพี่วสันต์น่ะเอาไปสมัครให้อันนี้ก็ยื่นให้กับพี่ตุ๋ยแต่ว่าบัญชีรายชื่อมันไม่มี ในสมุดปักกระตือนรุ่นพระเจ้าเหงาเนี่ยค่ะถ้าบอกว่าจะยึดไอ้สมุดบัญชีนี้ มาเป็นหลัก มันก็คงจะไม่ถูกเพราะว่า ถ้าโดยพฤตินัยแล้วอะอะไรถ้า ในทางกฎหมายใช่ไหมคะ ประกาศของสมาคมขอเชิญสมาชิกสมาคม ยื่นขอรับทุนการศึกษาบุตรเมื่อกี้ถูกท้วงมาบอกว่าถามคุณสมแล้วคุณสมบอกว่าเอ็นดูกันเลยขึ้นไปอันนั้นก็แสดงว่าทำสมาคมก็ทำผิดเงื่อนไขไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสมาคมไม่มีการประชุมทั้งวิสามัญสามัญ ไม่มีการส่งงบดุล ในทางกฎหมายถือว่าผิด สมาคมเนี่ย ถ้าแบบ เล่นแง่แปรธาตุกันจริงๆเนี่ยถ้าคนแบบต่อสู้กันจริงๆก็คือเสนอให้จังหวัดสั่งปิดสมาคมเลย ยุบสมาคมเพราะว่ามันไม่ได้ส่งงบดุลถ้าไม่ส่งงบดุลนี่ก็ถือว่าผิดกฎหมายตามระเบียบแล้วถูกไหมคะแต่ว่าเราอะมีความที่เคารพนับถือกันมามันก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าที่เดือนพูดที่เดือนไม่เคารพนะคะเพียงแต่ว่าเดือนก็เพิ่งรู้ว่าสมาคมเนี่ย มันมีทรัพย์สินอยู่เวลามีเรื่องเงินเงินทองเข้ามาเนี่ยเราก็เป็นห่วง ตอนปัจจุบันเนี่ยค่ะมันมีสมาคมก็หลายสมาคมชมรมอีก มันก็ไม่มีเอกภาพมีผู้หลักผู้ใหญ่มาถามเดือนว่าทำไม สื่อเชียงใหม่เนี่ยแบบ รวมกันไม่ได้เดือนบอกว่ามันไม่ได้หรอกตราบใดที่แบบมันยังมีผลประโยชน์เข้ามาเดือนถึงไม่อยากให้ใครนะแบบจ่ายเงินอะไรให้เดือนพยายาม บอกไว้แล้วแต่มันก็สู้ไม่ได้สุดท้ายก็บอกว่าใครเต็มใจจ่ายก็ ให้เป็นไปตามน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ วันนี้เนี่ยค่ะในเมื่อถ้าคุณอิสม อยากจะลงแล้วเราก็เหลือคุณงามความดีของคุณอิสมให้เราให้ที่คุณอิสมทำมาตลอด ให้สังคมได้ เก็บความทรงจำว่าสมาคมหนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นตัวแทนบทบาท ของสื่อในการที่จะเป็นคณะกรรมการ ของจังหวัดไม่ว่าเรื่องของ องค์กรปกครองท้องถิ่นที่เป็นคณะกรรมการขององค์กรท้องถิ่นหรืออันอื่นเนี่ยก็จะแต่งตั้งนายกสมาคมอยู่ถูกไหมคะ ถ้าหากว่าเรายังจะไปยึดเอาตามแบบเนี่ยบัญชีเดิมเมื่อปี229แล้วเอามาท้วงกับ บางคนเด็กรุ่นใหม่ มันเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ เขาเรียกอะไรมันคือบางเรื่องเนี่ยค่ะมันก็ควรที่จะ พัฒนาตามปัจจุบัน ทันโลกเพื่อความโปร่งใสเพื่อความสมัครสมานสามัคคี เราอย่าลืมว่า สมาคมหนังสือพิมพ์ไม่รู้สิเดือนเกิดไม่ทันตั้งแต่ตอนรุ่นก่อตั้งเลยไม่รู้ว่าตอนที่ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไรพอเราจะมีเลือกตั้งใน ไม่ใช่ว่าคุณนิสมลาออกเราจะเลือกตั้งนายกคนใหม่ แล้วให้เฉพาะที่มีรายชื่อเป็นคนโหวตแล้วถามว่าอ้าวแล้วถ้า คนที่ยังไม่มีชื่อค่อยมาสมัครใหม่ แล้วค่อยดำเนินการใหม่ ดูว่ามันไม่แฟร์
อ้าวโอเคเข้าใจ นะครับ ระเบียบสมาคมนี้ตั้งขึ้นมาได้เหตุผลประสงค์อันใดนะครับได้แจกคือ ทุกคนไปแล้วนะครับ
เรื่องวุ่นๆของสมาคมหนังสือพิมพ์เป็นอย่างไรนั้น หากมีการประชุมครั้งต่อไปเราจะนำเสนอให้ท่านได้รับทราบในโอกาสต่อไป วันนี้สวัสดีครับ วนัสนันเชียงใหม่จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่3แยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพบริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ